แชมป์จัดไปจัดไปแชมป์จัดไปแชมป์จัดไปจัดไปแชมป์จัดไป
ร่วมจัดไปโดย Singha Corporation พี่น้องครับ โค้ชบาสเกตบอลที่ดังที่สุดเนี่ยเขาบอกว่าการจะเป็นเลิศของกีฬาไม่ได้เกี่ยวกับกีฬาอย่างเดียวครับ มันจะต้องเอาช็อตเด็ดจากข้างนอกวงการกีฬา ไม่ว่าจะเป็น ความเย็นของจิตใจ นั่งสมาธิเหยียด โยคะ เพราะเขาบอกว่ากีฬาใครก็เล่นได้ แต่คนที่สามารถเอาสิ่งที่เป็นช็อตเด็ดนอกสนามกีฬามาต้มยำคนคนนั้นคือผู้ชนะเขาเป็นใคร แล้วล่าสุดเขาพูดอะไรทั้งโลกจึงตกใจ นี่คือยิ่งกว่าไมเคิล Jordan วงการบาส Jordan เนี่ยได้ 6 แชมป์นะครับ ซึ่งทุกวันนี้ทีมกระทิงชิคาโกก็ยังคาอยู่ที่ 6 โอเค หลายคนเรียกเขาว่าเขาเป็นนักบาส หรือว่าบาสเกตบอลถ้าพูดแบบอเมริกันเนี่ยอันดับหนึ่งตลอดกาลแต่มีคนที่ได้แชมป์มากกว่าเขามากมายนะครับโรเบิร์ตออรี่ครับได้ 7 แชมป์จาก 3 ทีมก็คือฮิวสตัน LA และก็ซานแอนโทนิโอแต่ถ้าเกิดย้อนไปในอดีตมากๆเนี่ยสมัยก่อนการแข่งขันยังไม่เข้มข้น ทีมที่ได้แชมป์แล้วก็ผูกขาดก็คือบอสตันครับได้แชมป์รวมถึง 17 ครั้งนะครับมากที่สุด ซึ่งมีผู้เล่นบอสตันถึง 4 คนนะครับได้ 8 แชมป์ระหว่างปี 1957 ถึง 1976 นะครับเป็นยุคผูกขาดนะครับขึ้นมาอีกขั้นเป็นเพื่อนร่วมทีมของ Jordan ครับก็คือสตีฟเคอร์นะฮะสมัยเป็นผู้เล่นเนี่ยคนนี้ยิง 3 แต้มแล้วก็ยิง free throw แม่นมากจัดไป 5 แชมป์แล้วก็ตอนนี้เป็นโค้ชของ Golden State ก็จัดไปอีก 4 รวมเป็น 9 นะครับแต่ก็มีคนที่ได้มากกว่านั้นก็คือแซมโจนส์ครับ คนนี้ก็เป็นผู้เล่นของบอสตันได้แชมป์ 10 ซีซั่นซ้อน 1959 ถึง 1969 นะครับ ดังนั้นพวกบอสตันเนี่ยโชคดีอยู่ในยุคที่การแข่งขันไม่สูสีหรือว่า competitive เท่ากับวันนี้ แล้วนี่ครับพี่น้องครับ ในยุครุ้งของ Jordan เนี่ยโค้ชฟิลแจ็กสันเนี่ยคว้า 6 แชมป์กับกระทิงชิคาโกในฐานะโค้ชนะครับ แล้วก็พา LA จัดไปอีก 5 รวมเป็น 11 ครับ สมัยเป็นผู้เล่นนี่จัดไปอีก 1 นะฮะ รวมเป็น 12 แชมป์มากกว่า Jordan เท่าหนึ่งครับ แต่ก็ยังเป็นรองบิลรัสเซลที่จัดไป 11 บวก 2 แต่อย่างที่บอกครับยุคของรัสเซลเนี่ยไม่สูสีคู่คี่ดูดีเท่ากับแจ็กสันนะครับ ซึ่งพี่น้องฮะความสุดยอดของแจ็กสันเนี่ยทำให้หลายคนงงฮะคือฟิลเนี่ยเล่นบาสอาชีพ 13 ปี เป็นโค้ชอีก 33 ปี 46 ปี หลายคนก็คงจะคิดว่า โอ้โห ต้องติดบาสเกตบอลมากกว่าทุกสิ่งอย่าง แต่ล่าสุดเนี่ยเฮียฟิลบอกเลิกดูบาสไปแล้ว เพราะโหนกระแสการเมืองเกิน ฟิลเนี่ยเปิดใจว่าสมัยก่อนเนี่ยเราขีดเส้นไว้ชัด ห้ามนำกีฬามาปนกับการเมือง ซึ่งวันนี้เนี่ยมันตรงข้าม เวลามีการเลือกปฏิบัติต่อคนผิวเข้มเนี่ย คนผิวเข้มโดนตำรวจใช้ความรุนแรงเกิน NBA ก็คล้ายกับพรีเมียร์ลีกต้องการจะเอาหน้าเอาใจประชาชน ติดป้ายใหญ่โตรณรงค์เช่น สู้เพื่อความเท่าเทียมทุกคนมีค่าเท่ากัน อย่าเหยียดสีผิวเชื้อชาติ เล่นกันใหญ่โตสร้างภาพซึ้งกันก่อนเกม แต่พอเกมเริ่ม สิ่งที่เราทุกคนพยายามจะรณรงค์ต่อต้านแอ้งเกิดขึ้นหมดแล้วในสนาม มันก็ไม่ค่อยต่างกับเวลาทำบุญปล่อยวัว แล้วตอนเที่ยงไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ และตอนเย็นก็ซัดสเต็ก ChampJudPai เข้าใจฟิลนะฮะ แต่ก็เชื่อว่าถ้านักกีฬาเนี่ยมีความรู้แล้วก็ข้อมูลมากพอ เขาก็มีสิทธิ์เหมือนกันที่จะแสดงออก เพราะขนาดนักกีฬาหลายคนเนี่ยแสดงออกอย่างชัดเจน แล้วก็มีคนตามหลายล้าน สังคมก็ยังเปลี่ยนช้าเกินไปในความคิดของคนที่ เปิดใจ แต่ก็เห็นด้วยครับว่าการแข่งขันรายการใหญ่ๆเนี่ย ต้องการที่จะสร้างภาพโหนกระแสสังคม แต่ไม่ค่อยสนใจการทำให้กีฬาใสสะอาดมากขึ้น จนแฟนกีฬาจำนวนมาก เลิกดูกีฬาด้วยสาเหตุว่าถ้าผลมันล็อกกันได้ ถ้าการเมืองช่วยทีมใหญ่ ถ้าเงินสามารถแก้ผิดเป็นถูก เสน่ห์ของกีฬาที่ว่าอะไรอะไรก็เป็นไปได้ มันหายไปหมดแล้ว